เข้าสู่การทำนายดวงในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะคะ ประจำเดือนเมษายนปี 2019 สำหรับชาวราศีมีน หรือว่าผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมจนถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ไทยอยู่ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะแนวโน้มอาจจะมีนะก็เลยแจ้งแบบนี้ก่อนนะคะ มาเริ่มต้นกันนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นยังไงบ้าง มาเป็นราศีสุดท้ายนะคะ แต่ก็ยังอยู่ใน ช่วงปลายเดือนอยู่นะคะ ยังไม่ได้ถือว่าช้าจนเกินไปนะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ในเรื่องของ ทั้งงานทั้งเงินแล้วก็ความรักสุขภาพเรื่องทั่วไปในชีวิตของคุณนะคะ การดูดวงคลิปนี้นะ จะเป็นการ อ่านไพ่แบบโดยรวมนะคะ general reading นะคะ ไม่อยากให้ยึดเป็นทำนายไปตัดสินกับชีวิตของตัวเองแบบ 100% จนกว่าคุณจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับป้อนะคะ มันเริ่มต้นกันค่ะ ชาวราศีมีน <coughs> Ten of Cups Ten of Pentacles ขึ้นมานะคะไพ่10เหรียญ ใต้สำรับที่ตัดออกมาให้บอกว่าช่องนี้ชาวราศีมีน อู้ฟู่เลยนะคะ การเงินเข้าแล้วนะ หลายคนอาจจะแบบ ฝันไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Ten of Cups 10ถ้วยเห็นไหม10เหรียญ10ถ้วยเข้ามาแล้วค่ะ การเงินเริ่มเสถียรมีความนิ่งมากขึ้นเนาะ Judgment 2ไม้เท้านะคะ 9ดาบ 3ถ้วย 8ดาบนะคะ The Hangman เกือบจะดีแล้ว ทำไม The Hangman มา Five of Wands ชาวราศีมีน ลัคนามีน ตอนนี้อู้ฟู่เลยอะในเรื่องการเงินชีวิตครอบครัวอะไรแบบเป็นอะไรที่อบอุ่นสำหรับคุณมาก คุณอาจจะได้รับความอบอุ่นจากคนในครอบครัวเยอะมากพอสมควรนะคะ แต่ energy รอบๆบอกว่า เมื่อไหร่ที่คุณก้าวขาออกมานอกบ้านอะสิ่งนั้นมันไม่ใช่แบบนี้ ความรู้สึกมันเปลี่ยน มันมีแต่การแข่งขัน มันมีแต่การแข่งแย่งชิงดี หรือว่า คุณอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถไว้ใจใครได้เลย ยกเว้นคนในครอบครัวนะคะ ชาวราศีมีน อ่ะหลายคนมีข่าวดีนะคะเนาะ Ten of Cups ขึ้นมาเนี่ย Ten of Pentacles ขึ้นมาอีก Three of Cups จะได้ข่าวดีอะไรไหมนะคะมาเริ่มต้นในตัวตนของชาวราศีมีนก่อนนะคะ พอขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวจะขยับกล้องให้เห็นนะคะ ให้เห็นหน้าไพ่ครบทั้ง10ใบ เรามาเริ่มต้นไปด้วยกันนะคะ พร้อมกันเลย ชาวราศีมีนลัคนามีน Ten of Pentacles 10 เหรียญอยู่ตรงกลางของโชคชะตาเลยนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ไพ่10 เหรียญบอกว่าตัวคุณเนี่ยการเงินของคุณดีขึ้นมากๆ มันฟื้นตัวนะคะ จากร้ายกลายเป็นดีแล้วนะ Judgment ขึ้นมาฟื้นตัวขึ้นมานะคะ จากการวางแผนระบบระเบียบในเรื่องของการเงิน หรือว่าคนในครอบครัว คู่รักของคุณ คู่สามีภรรยานี่แหละ ช่วยกันหาเงินได้เป็นอย่างดีได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ การเงินถือว่าอยู่ในจุดที่น่าพอใจ นี้เงินมันเข้ามือแล้วคุณกำลังมีการวางแผนเกี่ยวกับงานไหมคะ เกี่ยวกับอนาคตไหม มีการลงทุนร่วมกับใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า การเงินของชาวราศีมีน อันนี้อ้อขอเริ่มต้นให้การเงินก่อนนะคะ เพราะว่าเห็นเป็น Ten of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย10 เหรียญน่ะ ก็เลย เริ่มต้นที่การเงินให้ สถานการณ์การเงินของคุณนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมีความอู้ฟู่ การใช้จ่ายในครอบครัวเงินหมุนเวียนในครอบครัวจะดีมากขึ้น เพราะว่าเป็น Ten of Cups เป็นความสุขความสมบูรณ์แบบที่มีการเติมเต็มกันและกัน คุณอาจจะได้คู่ชีวิตที่ดีที่เขาช่วยหาเงินนะคะ แล้วก็ในส่วนของการเงินหรือว่าคุณอาจจะทำ OT ทำอะไรที่มันได้เงินเยอะมากขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีเงินเยอะมากขึ้น คุณจะมีค่าใช้จ่ายที่มันเป็นเงาตามตัวมาเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็น The Hangman ค่ะอ้อมองว่าคุณมีภาระผูกมัดอะไรอยู่ไหมที่คุณจะต้องจ่าย หรือคุณกำลังเก็บเงิน เพื่อที่ทำอะไรสักอย่างไหม เพราะว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณขยับไม่ได้เลย การเงินมันมีพัฒนาการในเรื่องหนี้สิน อาจจะเป็นในส่วนของ ติดหนี้บัตรเครดิตหรือเปล่า การถูกฟ้องร้อง เพราะว่าเป็น Ace of Swords ขึ้นมานะคะ 8 ดาบ มัดคุณเลยอะมัดมือมัด มืดมิดเลยมองไม่เห็นทาง จะขยับไปทางไหนก็เจ็บตัว อยู่นิ่งๆ ได้แต่อยู่นิ่งๆ ตั้งสติและอดทนรอคอยวันที่ตัวเองจะถูกปลดปล่อยออกมาจากพันธนาการทางหนี้สิน หรือว่าอย่างหนึ่งคือในเรื่องเงินน่ะ อยากให้ระวังนะคะ ถ้ามีใครเข้ามาแทรกตรงกลางในชีวิตคุณ Two of Wands เนี่ยสองไม้เท้าเกิดขึ้นเนี่ยบอกว่าจะมีใครสักคนหนึ่งมาชวนคุณร่วมลงทุน แล้วก็อาจจะแนะนำบอกว่าอาจจะได้รับผลตอบแทนดีผล feedback กระแสกำไรดีมากๆ อยากให้คุณชะล่าใจนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมีเงินคนจะเข้าหาคุณเพราะผลประโยชน์เมื่อนั้นนะคะ ชาวราศีมีน คุณจะรู้คุณจะมี sense คุณเจ็บมาเยอะแล้วแหละ แต่ถามว่าคุณจะเข็ดไหม นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ การเงินของคุณค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะจุกจิก จิปาถะเยอะแยะมากนะคะ Five of Wands ไม่ค่อยมีระเบียบในการใช้เงินเลย ถ้าเงินเข้ามือเยอะก็ใช้เยอะ อยากให้ระมัดระวังมากๆนะคะ วางแผนให้ดีมีสติกับการใช้เงิน เพราะว่ามีไพ่แนะนำบอกว่าเป็น Nine of Pentacles น่ะ Nine of Pentacles ค่ะอัศวินถือเหรียญบอกว่าการจะทำอะไรคือขอให้หยุดนิ่ง ตระหนักรู้ตระหนักเห็น ลองเอาประสบการณ์ที่ผ่านมา มารีวิวดูนะคะ ทีนี้คุณกำลังมีความกังวลอยู่หรือเปล่ากับเหตุการณ์ที่เข้ามาในลักษณะนี้บางคนอาจจะถูกฟ้องร้องนะแล้วคุณ เดิมพันด้วยเงินก้อนโตอ่ะเงินก้อนใหญ่อ่ะ การตัดสินคดีความการถูกฟ้องร้องหรือว่าการถูกทวงหนี้แล้วเป็นเงินก้อนโตแล้วคุณจะขยับไปไหนไม่ได้คุณจะต้องสะสางของเก่าก่อน ช่วงนี้ควรจะทำยังไงดูก่อน <coughs> ชาวราศีมีนลัคนามีนการเงินนะคะ ควรจะเคลียร์นะควรจะเคลียร์ทยอยใช้จ่ายใช้หนี้ออกไปหรืออีกเกณฑ์หนึ่งคือคุณได้เงินเยอะแต่คุณเก็บเงินไม่อยู่เพราะว่าการใช้จ่ายตามใจตัวเอง แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการเล่นแชร์นะคะถ้ามีคนมาชวน การเล่นแชร์ไม่ค่อยเหมาะนะตอนนี้เพราะว่าอาจจะถูกโกงนะคะถูกโกงแล้วเขาเชิดหนีไปเลยอะทางที่ดีเอาไปลงทุนกับในเรื่องของการออมประกันอะไรแบบนี้จะเหมาะสมกว่านะคะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนในเดือนนี้ทีนี้เรามาดูที่ในเรื่องของ การงานให้นะคะเรื่องงานเป็นเรื่องใหญ่นะคะในชาแนลนี้ แต่หลายคนบอกว่า ทำไมต้องให้ความรักมาทีหลังถ้าชีวิตของอ้อจะมองว่าความรักก็สำคัญแหละแต่ว่าเรื่องงานเรื่องปากท้องต้องมาก่อนนะคะเนาะเรา ต้องรู้วิถีชีวิตความเป็นไปก่อนถ้าเมื่อไหร่ที่เราประสบความสำเร็จความรักดีๆจะตามเข้ามาอันนี้ <coughs> เป็นทัศนะความคิดของอ้อนะคะขออภัยค่ะ <coughs> โอเคต่อนะ ก็คือมาในเรื่องงานนะคะชาวราศีมีนลัคนามีน <coughs> เป็นยังไง ในเรื่องงาน คุณกำลัง คาดหวังอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน ดูยิ่งใหญ่มาก <laughs> ใช้คำพูดไม่เป็นอะไม่รู้จะ หาคำพูดคำไหนมาอธิบายเนาะเพราะว่าเป็น Ten of Pentacles Ten of Cups ขึ้นมาตัวคุณนะคะ คุณอยากจะต้องการเงินหนึ่งก้อนก้อนใหญ่ๆเลยในการสร้างบ้านสร้างครอบครัวสร้างรากฐานให้มันมั่นคงทีนี้มันมาเกี่ยวพันในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะคุณกำลังทำงานหนัก ทำงานตัวเป็นเกลียวเลยไม่มีเวลาได้พักผ่อน เหมือนเป็นหนี้10 ล้านแต่ทั้งที่จริงๆไม่ได้เป็นหนี้ขนาดนั้นอะทำขนาดจนตัวเองไม่มีเวลาได้พักผ่อนนะคะในเรื่องงานคุณมีแผน ในที่นี้คืออนาคตที่คุณคาดหวังที่คุณวางไว้มันจะเป็นยังไงต่อ Two of Wands คุณมองถึงอนาคตแบบระยะยาวถึงความมั่นคงระยะยาวเลยนะคะเพราะว่าเป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมานะอัศวินถือเหรียญเนี่ยอยากให้มีความมั่นคงมั่งคั่งอยากให้ชีวิตสุขสบายไม่อยากให้ลำบากเพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความจนนะไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าความจนละนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน ในเรื่องงานเนี่ย คุณกำลังตกที่นั่งลำบากอยู่นะ จริงๆคุณเป็นคนเก่งอะ แต่ว่า มันมีเหตุการณ์ที่เข้ามาทำให้คุณนะคะต้องมีความวิตกกังวล แล้วช่วงนี้คุณต้องอดทนมากๆ The Hangman คุณคิดได้อยู่ในใจแต่คุณไม่สามารถพูดออกมาให้ใครรับรู้ได้เพราะคุณไม่ไว้ใจใครเลยคนรอบข้างของคุณเหมือนคนที่สวมหน้ากากเหมือนคนที่มีปัญหา นะคะเหมือนคนที่พยายามเอาเรื่อง ที่มัน หนักอกหนักใจเข้ามาให้ชาวราศีมีนลัคนามีนก็ได้นะ ทีนี้เรื่องงานเพราะว่ามีการโยนความผิดให้กันเยอะหรือว่า งานที่คุณไม่สามารถจะปฏิเสธได้บางอย่างมันไม่ใช่ของเราแต่เราต้องทำอ่ะไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือว่าไม่สามารถปฏิเสธได้หรือว่าคุณจำยอมต้องแบ่งรับแบ่งสู้ทำงานนั้นเพื่อให้ทุกอย่างมันผ่านไปในแต่ละวันอ่ะผ่านไปให้ได้นะคะ Five of Wands ขึ้นมา Five of Wands เป็นยังไงบอกว่าโอ้โหห้าไม้เท้าแบบว่าไม่มีการยอมรับความคิดเห็นของกันและกันเลยคนนั้นก็คิดว่าความคิดของตัวเองดีคนนี้คิดว่าความคิดของเราดี มันไม่มีความสามัคคีในทีมอะ แตกนะทีมแตกนะคะช่วงเนี้ย หรือว่าไม่มีการยอมรับความคิดเห็นหรือว่าเมื่อไหร่ที่มีการประชุมจะมีการโต้แย้งจากเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันจุกจิกแต่ไม่เคยได้ข้อสรุปที่เป็นข้อเท็จจริงขึ้นมาได้นะคะในเรื่องงานทำไมอ้อมมองว่าคุณมีความกังวลกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นมากๆไพ่เก้าดาบไม่ได้น่ากลัว ไม่ได้น่ากลัวเพราะ มันเป็นสิ่งที่เราจินตนาการขึ้นมาก่อน แต่ว่าความเป็นจริงเป็นไงคะ มันยังไม่ได้เกิดคุณกำลังหวาดระแวงเพราะในลักษณะนี้มีนกฮูกเกาะอยู่ที่ตรงหน้าต่าง นะคะเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างคุณกำลังหลอนคุณกำลังหวาดระแวงไหมบอกว่าดาบมันจะหล่นมาเสียบคุณหรือเปล่าเนี่ยดาบที่อยู่ตรงเนี้ยแขวนอยู่บนเพดานนะคะนกฮูกเนี่ยจะมีใครมาล้วงความลับของคุณหรือเปล่ามีใครแบบ อยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณไหมคุณค่อนข้างวิตกกังวลนะคะแล้วก็สะสมเป็นปมความเครียดสิ่งที่เกิดขึ้นมันสะสมมานานมากนะคะไม่อยากให้คุณต้องไปยึดติดกับสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องราวที่มันไร้สาระบางครั้งเก็บมาคิดมากเป็นการผูกมัดตัวเองจนคุณเป็นคนที่ขาดความมั่นใจไปเลยนะคะการอยู่เป็นไม่ได้แปลว่าคุณต้องอยู่นิ่งๆการอยู่เป็นอาจจะบอกว่า คุณก็ต้องโต้แย้งบ้าง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้รับความยุติธรรมคุณก็ต้องอธิบายบ้างแต่เมื่อไหร่ที่คุณหยุดนิ่งคุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งอะค่ะ คุณ ตัวแบบแทบจะสลายหายไปเลยค่ะมันเป็นความวิตกกังวลนะเลือดลงหัวแล้วเนี่ย นะคะไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะคะเป็นห่วงชาวราศีมีนเนาะแต่ดวงของคุณนะคะมองว่ามันแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่แล้วมีการพลิกล็อกสถานการณ์จากร้ายจะกลายเป็นดีนะคะดูแถวล่างสิไม่ค่อยดีเลยขึ้นมาแถวตรงกลางค่อนข้างจะเปลี่ยนไปแนวทางที่ดีอยากให้คุณยึดมั่น เชื่อมั่นศรัทธาในคุณความดีที่คุณสร้างมา แล้วอีกเกณฑ์หนึ่งที่อ้อเห็นรู้สึกว่าจะไม่พูดก็ไม่ได้นะคะมันเป็นความรู้สึกของเราที่มันขึ้นมาแบบ ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน คุณกำลังมีเรื่องไม่สบายใจจากในครอบครัวแล้ว มันเข้ามาเกี่ยวพันแบบคล้ายๆว่ามีอิทธิพลกับตัวคุณมากๆค่ะทำให้คุณไม่มีสมาธิในการทำงานทำให้คุณสับสน คนในครอบครัวใครสักคนหนึ่งของคุณกำลังอยู่ในอาการที่เขาตกที่นั่งลำบากเพราะว่าเป็น Ace of Swords อะ มันเป็นอะไรที่คุณกดดันอะคุณห่วงอะคุณห่วงแล้วคุณไม่มีสมาธินะคะเดี๋ยวอ้อจะขยาย The Hangman ให้นะมันเป็นยังไงนะคะคุณกังวลกับคนในครอบครัวมากกว่าถ้าเป็นสถานการณ์การทำงานคนรอบข้างในที่ทำงานคุณรับมือได้อยู่แล้วปัญหาจุกจิกเล็กน้อยหรือว่าปัญหาใหญ่คุณก็เอาผ่านไปได้ แต่น่าจะมีคนในครอบครัวของคุณที่มีการเจ็บป่วยไหมหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ ตกที่นั่งลำบากเขากำลังเดือดร้อนแล้วคุณเป็นห่วงเขามากๆอาจจะเป็นคุณแม่คุณพ่อหรือว่าญาติพี่น้องก็ได้แต่ว่า ดูมีความผูกพันทางใจกับคุณมากๆนะคะ Under Hangman คืออะไรอะคะคุณจะแก้ไขปมในใจนี้ได้ไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้น Ace of Cups เดี๋ยวให้ดูนะคืออะไร มีความคิดที่จะไปถ้าเป็นในเรื่องงานเดี๋ยวจะไปทีละอย่างนะ ทีนี้ The Hangman เกิดขึ้นนะคะชาวราศีมีนความที่เป็น The Hangman คุณหยุดนิ่ง แล้วทีเนี้ยคุณกำลังรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งไหมรอแบบว่ามันช่างเนิ่นนานเหลือเกิน เหตุการณ์บางอย่างจะได้รับการแก้ไขและจะมีการเริ่มต้นใหม่ไหมมีจะได้รับการแก้ไขจะถูกปลดล็อกออกไปก็ได้ถ้ามันมีปัญหา นะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณเขาจะได้รับการแก้ไขทุกอย่างมันจะค่อยทุเลาเยียวยาไปเรื่อยๆถูกเยียวยาไปเรื่อยๆแล้วคุณจะเริ่มสบายใจเริ่มผ่อนคลายคุณจะมองเห็นแสงสว่างถ้าเป็นเรื่องทางบ้านแล้วทำให้คุณไม่มีสมาธิทำงานนะคะทีนี้ถ้าเป็นในเรื่องของ การคิดจะเปลี่ยนงานความกังวลอะรอว่าตัวเองจะได้หรือเปล่า นะคะค่อนข้างเหมือนคุณอาจจะได้ มีการพูดคุยกับที่ทำงานใหม่ มีการตกปากรับคำหรือว่ามีการสัมภาษณ์งานไปแล้วมีการพูดคุยเข้าไปแล้วแต่ทำไมเขาถึงไม่มีการ call back อะไรกลับมาไม่มี feedback อะไรกลับมาคุณกำลังรอคอยข่าวสารการติดต่อกลับมาหรือเปล่าแต่มีการ stun ไปติดอะไรไหม นะคะอยู่ในช่วงเกณฑ์พิจารณาคุณก็จะได้รับข่าวดี อย่าคิดวนไปวนมานะคะสับสนเองนะคะชาวราศีมีนทีนี้ Ace of Swords ขึ้นมา Ace of Swords คืออะไรจะเปิดให้อีกนะคะขยายให้ต่อไปอีกซิคืออะไรคะ Ace of Swords ปัญหา ที่เผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของ ตัวของคุณเองหรือว่าคนรอบข้างอ้ออยากให้คุณเด็ดเดี่ยวอ้ออยากให้คุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นมากๆเพราะว่า Eight of Swords อ่ะ คุณกดดันอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่กลัว คิดว่ามันโหดร้ายมันเลวร้ายกับชีวิตของคุณไปหรือเปล่ากับคนรอบข้างของคุณมากไปหรือเปล่า สถานการณ์ภายในบ้านจะได้รับการแก้ไขจะได้รับการจัดการที่ดีนะคะเมื่อถึงเวลาทุกอย่างมันจะจบสิ้นไปขอให้คุณหนักแน่นนะคะ แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วชูดาบถือว่าได้ชัยชนะนะเพราะฉะนั้นของพวกนี้ไร้สาระมากเลยนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวราศีมีนคนที่คิดจะเปลี่ยนงานมีโอกาสได้งานใหม่นะคะได้งานใหม่แล้วก็ค่อนข้างจะได้ค่าตอบแทนค่อนข้างเยอะหรืออีกเกณฑ์นึงอาจจะมีการปรับขึ้นเงินเดือนประจำปีนะคะค่าตอบแทนเพิ่มขึ้น แต่คุณอาจจะรู้สึกว่า ช้าไปหรือเปล่าคุณกำลัง ลุ้นกับการประเมินผลไหมค่อนข้างแบบเครียดนะคะ กดดันแล้วนะคะเอาเป็นว่า ทุกอย่างเมื่อถึงเวลาที่ใช่จะถูกคลี่คลายออกไปแต่คุณจะต้อง priority ความคิด priority ในเรื่องงานลำดับความสำคัญให้ได้แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นอย่างไประเบียบแล้วก็ ค่อนข้างจะ ไปอย่างเนิบๆนะคะ คุณอยากให้ทุกอย่างมันสงบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวในเรื่องการเงินหรือสภาวะแวดล้อมในการทำงานอยากให้ทุกอย่างสงบคุณเหนื่อยมามากแล้วกับความวุ่นวาย นะคะ ก่อนจะไปควบคุมคนอื่นคุณต้องควบคุมใจตัวเองให้ได้มันจะดีที่สุดนะคะจุดเริ่มต้นที่เรานะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนค่ะนะคะข่าวดีที่รอก็จะเข้ามาแล้ว ทีนี้เข้ามาสู่ความรักนะคะโหมดความรักของชาวราศีมีนนะคะจะเป็นยังไงบ้างเก็บตรงนี้ให้ดีกว่า จะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งให้นะคะชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ยTen of Pentacles 10 เหรียญนะคะ Ten of Cups 10 ถ้วย สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณอยากได้มาทั้งชีวิต มาอยู่ตรงหน้าของคุณแล้วครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ในของชาวราศีมีนอ้อจะอ่านเรื่องในครอบครัวให้ด้วยนะ อาจจะเป็นเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องก็ได้นะคะที่นี่ถ้าอ้อเห็นในไพ่เป็นลักษณะของญาติพี่น้องมาเกี่ยวพันกัน ความรักของคุณเนี่ย ตัวคุณเนี่ยอยากให้คนในครอบครัวของคุณ มีความสุขมากๆอยากให้ชีวิตทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบ คนในครอบครัวของคุณเจ็บป่วยอยู่หรือเปล่า เหมือนคุณกำลังรอคอยอ่ะ มันเป็นช่วงที่ลุ้นกันที่สุดอะค่ะว่าจะผ่านไปได้ไหม มันเป็นความเครียดที่คุณไม่สามารถอธิบายให้ใครเขาเข้าใจได้เพราะว่าคนคนนั้นอาจจะไม่ได้เจออะไรแบบคุณ นะทีนี้คุณสับสนคุณเหนื่อยมามากแล้วนะคะสิ่งที่มันเป็นอารมณ์ขึ้นมาสำหรับชาวราศีมีนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย จิตใจของคุณนะคะคุณกำลังระแวงอยู่ อยากให้ปล่อย อยากให้ปลดปล่อยตัวเองก่อน คิดวนไปวนมาโน่นนี่นั่นเดี๋ยวก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีคือทุกอย่างมันจะดำเนินการไปเรื่อยๆตามช่วงวาระของมันนะคะนี้ความรักของชาวราศีมีน จะเป็นยังไงต่อ นะอย่ากดดันมากนะคะคือทุกอย่างทุกๆอย่างมันมีทางออกมันมีทางแก้ไขเมื่อถึงเวลาการสิ้นสุดก็จะได้สิ้นสุด คนที่คุณอยู่ตอนนี้ถ้าเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวนะคะ เป็นในลักษณะของการอยู่การเพาะผลประโยชน์ไหมการเงินอู้ฟู่ต้องพึ่งพาน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหรือหลายๆคนกำลังฟ้องร้องในเรื่องของการเรียกค่าเลี้ยงดูบุตร ขึ้นมาแบบนี้นี่3ใบนะคะขึ้นมาแบบนี้ The Hangman เข้ามาอีก คุณกำลังรอคอยข่าวดีแล้วคุณกังวลว่าคุณกลัวจะไม่ได้รับค่าเลี้ยงดูไหมเงินก้อนนั้นหรือเปล่ามันเป็นจำนวนที่ค่อนข้างจะเยอะก็สับสนนะคะกลัวตัวเองไม่ไหวสิ่งที่คุณคิดไว้จะสำเร็จไหม สำเร็จค่ะแต่อยากให้อดทนมากๆเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนไม่สามารถที่จะใจร้อนได้เลยคุณต้องตั้งสติเยอะๆคุณจะตั้งสติมากๆนะคะ นี้ต่อมานะก็คือบอกว่าความรักของคนที่มีคู่มองว่ามันเป็นอะไรที่ จุดถึงจุดหนึ่งที่ดำเนินมาถึงทางตันแล้ว นะคะเดี๋ยวดู The Hangman ให้อีก The Hangman คืออะไรอะ คุณพยายามรักษาสถานภาพของตัวเองเอาไว้ให้มากที่สุดอยากให้ทุกอย่างมันคงอยู่นะคะอาจจะมีการหวาดระแวงความรักความสัมพันธ์นั่นคือบอกว่ามีการ นอกใจไหมมีการโกหกมีมือที่3เข้ามาหรือเปล่าเพราะเป็น The High Priestess และเป็น Ace of Swords นะคะ รู้ว่าโกหก รู้ทุกเรื่องแค่ไม่พูดนะคะรู้ว่าเขาคนนั้นอาจจะเข้าหาคุณเพราะผลประโยชน์ไหมเพราะหน้าตาทางสังคมเพราะการเงินที่มีความมั่นคงหรือเปล่าบางสิ่งบางอย่างถามว่าคุณรับได้ไหมอ้อว่าคุณรับไม่ได้หรอกแต่คุณพยายามจะต้องแบ่งรับแบ่งสู้รับให้ได้เมื่ออยู่กันไปนานๆยิ่งรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างยิ่งเห็นตัวตนที่แท้จริงธาตุแท้เปิดเผยออกมาเพราะว่าเป็น judgment ขึ้นมาเนี่ยค่ะก็คือ เห็นนิสัยที่แท้จริงของคนคนนั้นมากยิ่งขึ้น หรือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ต้องพยายามสร้างรากฐานกันก็ได้นะคะ ไม่ได้บอกว่าเรื่องราวของคุณจะต้องเลวร้ายไปทุกคนนะคะคือบอกว่าอาจจะพยายามตั้ง รากฐาน สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตมากๆนะคะมองเห็นแต่เรื่องเงินมองเห็นแต่ครอบครัวที่อบอุ่นพยายามวางแผนจุดอ่อนของชาวราศีมีนในเดือนนี้อยากจะเตือนนะคะคืออาการวิตกกังวล คิดไปก่อนกลัวอนาคตที่จะเกิดขึ้นมากจนเกินไปจนตัวเองสับสน หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามา คือมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆถ้าคุณตั้งมือรับได้แต่อ้อรู้สึกว่าคุณไปให้ใจกับสิ่งที่มันเข้ามาเยอะมากจนเกินไปอ่ะมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ของคุณ นี่ความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนสิ่งที่คุณอยู่เพราะลูกหรือเปล่าคะ Ten of Cups สิ่งที่อยู่ด้วยกันถึงทุกวันนี้เพราะลูกไหมเพราะว่าเป็นเหมือนเป็นลักษณะไพ่ของคนที่เป็นครอบครัวนะ คือ เนี่ย มีไพ่เด็กอยู่ในเมื่อสร้างครอบครัวขึ้นมาแล้วถามว่ามีปัญหาไหมปัญหาก็มีอ่ะคือความไม่พร้อมในเรื่องของฐานะทางการเงินไหมคะ คุณเหนื่อยอยู่คนเดียวเหมือนคุณพยายามอยู่คนเดียวคุณอยากให้เขา active มากกว่านี้หรือเปล่า หรือว่าอีกเกณฑ์หนึ่งอันนี้อ้ออาจจะ พูดไปเรื่อยๆนะคะก็คืออีกเกณฑ์หนึ่งก็คืออยากจะบอกว่า คุณจำยอมเสียสละห่างจากครอบครัวเพื่อมาสร้างรากฐานในเรื่องของการเงินให้มั่นคงยอมสละ สิ่งแบบยอมเสียสละเวลาของตัวเองอะค่ะ แยกจากคนรักแยกจากลูกแยกจากครอบครัวออกมา อยู่คนเดียวแล้วคุณเป็นความรู้สึกที่ คุณต้องหนักแน่นมากๆนะคะนี่มีการหวาดระแวงด้วยนะมีค่อนข้างจะมีการระแวงกันเยอะเพราะเป็น The High Priestess มี Eight of Swords ขึ้นมา หวาดระแวงกันเยอะพอสมควรเมื่อห่างกันแล้ว ก็ต้องคิดเล็กคิดน้อยกันมั่งนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ แต่ถามว่าหนักไหมเนี่ยมันจะมีทางแก้ไขไหมเดี๋ยวอ้อดูให้นะคะทางแก้ไขของ Eight of Swords คืออะไร The World โอเค ทางแก้ไข คุณหวาดระแวงกับสิ่งที่ผ่านมาอยู่หรือเปล่าคะชาวราศีมีนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือว่าคุณกำลังถูกยัดเยียดไหม อาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้ที่คุณคบกันอยู่เพราะผู้ใหญ่มองว่าเหมาะสม เพราะผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวเห็นดีเห็นงามด้วยว่าควรจะคบกับคนคนนี้แต่เมื่ออยู่กันไปแล้วมันไม่ใช่คุณรู้สึกว่ามันยังไงมันก็ไม่ใช่อ่ะ แต่ต้องจำยืนจำทนต้องอยู่ต้องฝืนกันอยู่ต้องประคับประคองความสัมพันธ์ไปต่อให้ได้นะคะแต่อ้อมมองว่าสิ่งที่เข้ามามันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเงินฐานะ ซะส่วนใหญ่ ในเมื่อคุณเลือกแล้วคุณต้องไปต่อนะคะแต่อยากให้คุณอดทนแล้วก็มองอะไรในแง่บวกมากยิ่งขึ้นความโชคดีของคุณนั่นคือคุณมีคนที่เขาอยู่เคียงข้างคุณแม้ว่าคุณอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้าง มีเรื่องต้องเถียงกันเล็กๆน้อยๆพ่อแง่แม่งอนอยากจะเอาชนะกันแต่คุณยังดีที่คุณได้เจอคนที่ใช่เขาอาจจะไม่ใช่ไม่แมทกับคุณในบางเรื่องแต่โดยรวมแล้วเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะหนีกันไม่พ้นหรอกนะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนน่ะให้นึกถึงวันที่คุณได้พบการจีบกันแรกๆนะคะมันมีค่าแค่ไหนนั่นแหละ ในเมื่อวันที่คุณมีปัญหาเราเชื่อว่าคุณจะต้องผ่านฝ่าฟันอุปสรรคกันไปได้นะคะทีนี้มาเข้าสู่ในเรื่องของความรักของคนที่โสดนะคะลัคนามีนและชาวราศีมีน คนโสดมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาทำงานมากเลยนะคะ Ten of Pentacles เนี่ย10 เหรียญขึ้นมา วางแผนการเงินให้มั่นคงนะคะ เพราะว่าคุณเคยเจ็บมามากกับชีวิตที่ อาจจะจำยอมต้องเลิกกันเพราะมีความแตกต่างในเรื่องของฐานะแตกต่างกันเยอะ Ten of Pentacles มี The Hangman ขึ้นมาคุณรู้สึกว่ามันเป็นปมด้อยกับคุณ คุณพยายาม active ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆหรือว่าคุณอาจจะเคยถูกใครดูถูกว่าคุณ ดูด้อยกว่าคนที่เคยคบอยู่ก็ได้ มันเป็นอะไรที่ ยังติดอยู่ในใจของคุณน่ะแต่ช่วงนี้อ้อไม่อยากให้คุณเก็บความรู้สึกพวกนั้นเข้ามาปิดกั้นตัวเองนะคะ เป็นการปิดกั้นอารมณ์ ในการที่ไม่ให้ตัวเองได้เจอใครเลย ปลดปล่อยความรู้สึกเก่าๆ แผลในใจที่ติดอยู่ปลดปล่อยนะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ ลักษณะเป็นธาตุดินได้นะ ธาตุดินเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็เขาจะมานิ่งๆอ่ะ คนนี้มาพร้อมกับการเงินนะคะ มาพร้อมกับความมั่นคง แต่เขาไม่ค่อยหวือหวา ค่อนข้างโอกาสที่จะได้มีข่าวดี หรือว่าได้อยู่กินกันก่อนแต่ง หรืออาจจะเป็นการ พูดคุยให้ผู้ใหญ่พูดคุยสู่ขอก่อน แต่ว่าอาจจะยังไม่มีงานพิธีวิวาห์นะคะ อาจจะเป็นงานมั่นไปก่อนก็ได้นะ คุณกำลังกังวลไหมคะคนโสด ไม่มั่นใจกับสถานภาพของตัวเอง ไม่มั่นใจกับฐานะของตัวเอง คิดว่าตัวเองตัวเล็กอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณจะกลายเป็นคนที่ตัวเล็กตลอด เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้คนแบบไหน คุณต้องเป็นคนแบบนั้น คุณต้องพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวทำงานนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีมีนคนโสด มุ่งมั่นในเรื่องงานซะส่วนใหญ่นะคะ ความสัมพันธ์ไม่หวือหวา คนที่เข้ามาคุณก็เหมือน ดูไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบร้อน เพราะคุณค่อนข้างระแวงไม่เปิดใจให้กับคนที่เขาเข้ามา คุณจะมองเห็นแต่ในแง่ลบของเขา ข้อเสียของเขาอยู่ตลอด นะคะ ช่วงนี้จะรักใครขอให้ตั้งสติให้มากๆ ให้เชื่อความรู้สึกแรกของคุณนะคะ อีกเกณฑ์หนึ่งให้ระวังนะคะ ถ้าใครเข้ามาคุณอาจจะเจอปัญหาคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว คนที่มีรัก คนที่มีความรักอะ คนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วอะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ แล้วคุณรู้อีกทีคือมันเหมือนเป็นสถานการณ์ที่มัดมือชกอะ ให้ระวังนะคะ ขอให้ ดูแลใจหัวใจตัวเองให้ดี อะไรที่คุณหลีกเลี่ยงได้ก็อยากให้หลีกเลี่ยง สำคัญที่สุดไม่มีอะไรดีที่สุดเท่ากับการทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ดวงของชาวราศีมีนประจำเดือนเมษายนปี 2019 นะคะ ขอบคุณนะคะ ชาวราศีมีน ขอบคุณสำหรับการติดตาม ให้กำลังใจนะคะ ก็พบกันอีกครั้งในเดือนในคลิปความรักนะคะ ในเดือนของเดือนเมษายนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ